LisaxCeline เที่ยวเสร็จลงขายของต่อชัดเจนและชัดแจ๋วหัวเรือ CEO Babin นะคะ กับ Bvlgari สปอยข่าวดีกับเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวกันหน่อย ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าได้มาแชร์คลิปของ Celine นะคะบน ไอ จี Story ก็มีลุ้นหนักมากนะคะ กับคอลเลกชันงานใหม่ในอนาคต ในเรื่องสัญญาแน่นอนว่าชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะดิวส์เดี่ยวกับ Celine ทั้งมาลงขายน้ำหอมนะคะ ได้มาแชร์คลิปลงบน story กับ Hedi Slimane นะคะ หนึ่งเก้า Women Summer ยี่สิบสี่ Tomboy ค่ะ กำกับโดย Hedi Slimane นะคะ คาดว่าต้องเป็นผลงานชิ้นใหม่กับคอลเลกชันใหม่นั่นเองละค่ะ ก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็ได้มาลงขายน้ำหอม ล่าสุดเจ้าตัวมาลงขายกระเป๋านะคะ กับความแม่ค้าองค์ลงค่ะ ในเรื่องผลงานศิลปิน ก็มีสถิติปังๆนะคะ มาให้รายงานอยู่ตลอด ช่วงนี้ก็มารับบทเป็นแม่ค้าบ่อยมากๆเลยละค่ะ กับกระเป๋า Celine เซใจนะคะ ลงรัวๆสี่รูป เซต Celine นะคะ เป็นกระเป๋า by Hedi Slimane ค่ะ ซึ่งตอนที่ได้มีการลงนะคะ กระเป๋าใบนี้คือขายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ ชัดเจนชัดแจ๋วขนาดนี้นะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้ราคาแตะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะ ขายหมดในเวลาอันรวดเร็ว เรามาต่อกับอีกแบรนด์นะคะ ก็คือ Bvlgari แห่งอิตาลีฐานะ จี บี เอ เช่นเดียวกันค่ะ กับเรื่องสปอยไว้ใจ CEO Babin นะคะ มีการรายงานว่าสำหรับแคมเปญใหม่ของลิซ่าและ Bvlgari จะถูกเปิดเผยในเดือนมกราคมค่ะ คือปีหน้า ซึ่งการถ่ายทำแคมเปญใหม่นี้ก็ถ่ายทำไปแล้วนะคะที่ปารีส CEO Babin นะคะ ก็มาสปอยก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้ลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ ก็เจอกันแคมเปญใหม่ Bvlgari นะคะ ก็คืออีก สอง เดือนมกราคมปีหน้า เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะเต้าลิซ่าโคเรีย